วันนี้เราจะไปที่ชุมชนนะครับ เป็นแมปที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพิธีกรรมนะ จริงๆแล้วผมไปมาแล้วครับรอบหนึ่งแล้วก็ไม่ได้อัดไว้นะครับ ไม่คิดว่ามันจะมีอีเวนต์แบบนี้ไง นึกว่าเป็นแบบ ที่ต่อสู้ธรรมดานะครับ ก็เลยไม่ได้มี part แรกให้ดูนะ อันนี้คือหลังจากทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับ ผมก็มาสำรวจที่ ชุมชนที่เป็นพิพฤติกรรมพฤติอะไรวะ พิธีกรรมแปลกๆครับ ตรงนี้ขุดได้แต่เขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาขุด แปลว่ามันต้องใช้ทำอะไรสักอย่างแน่ๆเลยนะ part แรกที่สามารถไปดูหลายๆช่องได้นะครับ พี่ๆหลายๆช่องเขาทำไว้นะ ผมก็ไปดูของเขามา เออ คนนี้ เอ๊ะ อวัยวะ zombie เหรอ ไอ้ที่เราเก็บมาใช่ไหม อ้าว ชุดแรก <laughs> ชุดแรกจำได้ว่าเราพกไปที่บังเกอร์ A ครับ แล้วเราก็ตายที่บังเกอร์ A โอ้ย ก็ต้องไปตามล่า ไปตามเก็บที่ ป่ากับสวนอีก ป่ากับสวนอะไร ป่ากับภูเขาอีกเนาะ อันนี้พิธีกรรมยังคงอยู่เหมือนเดิมนะ อืม แต่ quest เนี่ยบอกว่า ให้เราไปที่พุ่มต้นสน ซึ่งพุ่มต้นสนก็คือ ป่าเขียวที่ผมเคยบอกนั่นแหละ แปลว่าที่ป่าเขียวมันต้องมีอะไรสักอย่างครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปสำรวจที่ป่าเขียวหน่อยนะ น่าจะมี อีเวนต์พิเศษเกิดขึ้นที่นั่นนะครับ ผมยังทำ quest แรกไม่สำเร็จนี่นานะ คือ quest แรกก็คือเราไป ตามบ้านคนนี่แหละครับ ตามเขาไปแล้วก็ไปเคาะประตูเรียกคนให้ออกมาทำพิธีกรรมนะครับ จุดไฟ แต่ทีนี้เนี่ย ที่ป่าสีเขียวมันมีอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ มันน่าจะมีอะไรแปลกๆแล้ว แต่ที่แน่ๆก็คือเดี๋ยวผมจะเก็บ ซากของ zombie ด้วยนะ เอาไป แลกกับ คนคนนั้นที่อยู่ทางขวามือนะครับ น่าจะมีของดีๆให้เราแลกนะ อาวุธที่ผมพกมาก็มีลูกซองกันเหนียวไว้อันนึงแล้วก็มีมีดนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะมี zombie โหดๆดักเราอยู่ที่ป่าหรือเปล่า แต่ตอนนี้คือซอมบี้เปลี่ยนไปนะครับ มีการอีโวรูปร่างนะ มีแผลผุพองเป็นหนองนะครับ เกิดขึ้น แต่ก็จะมีบางตัวที่มีลักษณะแบบเดิม อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้ต้องสาบครับ อุ้ย เหมือนเคยเจอที่นี่เลยอ่ะ ไอ้ป่าแดงแล้ว แล้วโดนตบตายอ่ะ เฮ้ย แต่นี่มัน มันตบเราไม่ตายเนาะ เฮ้ย มันหนี มันหนี มันหนีครับ หนีไปไหนอ่ะ เฮ้ย แต่ แต่เลือดมันจะ เลือดมันน้อยมากแล้วนะ เดี๋ยว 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 อ้าว อ้าว หนีไปไหนอ่ะ quest บอกว่าให้เรากลับไปที่ชุมชนครับ เฮ้ย แต่เมื่อกี้เราเกือบจะฆ่ามันได้แล้วนะ แต่มันไม่มีอาวุธที่แบบจะกักมันไว้ได้ไง หรืออาจจะเป็นอีเวนต์ให้เราลองสู้กับตัวต้องสาบตัวนี้ก็ได้นะ แต่ผมจำได้ว่าตัวนี้ผมเคยเจอที่ป่าสีแดงนะ แล้วโดนตบไปนะครับ ตอนแรกมันตบเราน้อยไง เราก็เออไม่คิดว่ามันจะโจมตีแรงใช่ไหม แล้วตอนนั้นผมเอาไปแค่อีเต๋อ เออ แล้วใช้อีเต๋อฟันครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปหามัน ฟันครั้งแรก อ่า เข้า เราลดแค่ไม่เท่าไหร่นะครับ พอครั้งที่สองไม่รู้มันทำอะไรก็ไม่รู้ ปุ้ม สลบเรียบร้อย เดส เดสมอลเล่คา คาป่าสีแดงเลย คงต้องมี อ่า เกราะที่สามารถกันการโจมตีของมันได้นะ เพราะว่าวิ่งหนีไม่ทันด้วยนะทุกคน ไอขนาดไอเจ้ายักษ์ที่แขนใหญ่ๆอ่ะ ที่ผมไปเจอที่ภูเขาสีแดงหรือสีเหลืองเนี่ยนะ เออ มันยังหนียังพอหนีได้นะครับ แต่พอเจอไอ้ตัวนี้เข้าไปเนี่ย ไอ้ตัวต้องสาบหรือไอ้แม่มดอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่ไหวครับ ตายแน่นอน เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ ไม่ไปเหยียบภูเขาสีแดงเลย ไม่ใช่ภูเขาสีแดง ป่าสีแดงนะครับ ผมเลยไม่เลยไม่ไปเหยียบที่นั่นเลย พอไปก็เท่ากับไปตายอ่ะ อืม โอเคครับ เรากลับมาที่ชุมชนนะ เขาบอกว่าให้เราไปคุยกับมาคัสครับ เดี๋ยวเราก็มาคัสน่าจะอยู่ที่กองไฟนะ อ้าวนี่ไง เขาคุยอะไรสักอย่างแหละก็ทุกคนอ่านได้จาก <laughs> สิ่งที่เขาพูดนะครับ อ้าวผู้หญิงหนีไปไหนละ รู้สึกเหมือนจะมีคนไม่พอใจในพิธีกรรมแห่งนี้นะครับ แต่เขาไม่ได้บอกว่าพิธีกรรมมันอะไรยังไงนะ เควก็บอกให้เราจุด อ่ะให้เริ่มต้นทำพิธีกรรมใหม่นะ แต่ว่าเขาบอกว่าจะปลดล็อกภายหลังนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมอัดไว้พักหนึ่งแล้ว อัดไว้วันก่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปเลยแล้วกันนะครับ พอดีอัดคลิปวันนี้พอดีเลยนะครับ วันที่อีเวนท์ที่สองมาพอดีนะครับ อีเวนต์ต่อจากอีเวนต์เนี่ยนะ <laughs> ไม่งงกันนะครับ คือผมอัดอัดคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วไง แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาคลิปที่อัดวันนี้มาต่อจากคลิปนี้พอดีเลยนะครับ รวมเป็นคลิปเดียวกันเนาะอ่ะฟังแล้วอาจจะงงงงงหน่อยนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราสำรวจตรงนี้หน่อยนึงนะ เอ๊ะผู้หญิงคนเมื่อกี้วิ่งไปทำวิ่งไปไหนอะตรงนี้ขุดอะไรไม่ได้ น่าจะมีอะไรสักอย่างที่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีผู้หญิงอยู่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อน แต่เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะว่ามีผู้หญิงอยู่ตรงหลุมศพอ่ะ เฮ้ย ไอ้กระสอบอันนี้ไงที่เอาไว้ปลูกต้นไม้ เฮ้ย อีเวนต์นี้ดีนะครับ มีของ มีของที่แบบแปลกๆให้เราเจอเยอะเลย อันนี้ไม่มีอะไร แล้วเดี๋ยวคราวหน้าผมมานี่ผมต้องพกขวานเหล็กมาด้วยแล้ว เพราะว่ามันมีต้นโอ๊กให้เราตัดด้วย มีอะไรอีกไหมเฮ้ยแต่ลูกศรมันชี้ไปที่ อ๋อ มันชี้ไปที่กองไฟไง แต่ว่ากองไฟเนี่ย พิธีการเนี่ยมัน พิธีกรรมเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้น เพราะว่ายังไม่ได้โดนปลดล็อกนะ ต้องรออีกประมาณ สิบหก ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวผมชแวบให้ละกันนะ <laughs> ชแวบก็คือข้ามวันให้ สคริปต์ให้นะครับ สคริปต์ในเกมนะ แต่ชีวิตจริงต้องรอ <laughs> ถ้าไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเราออกไปผจญภัยข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับอ๋อไปดูผู้หญิงคนนั้นด้วยที่เขาวิ่งวิ่งกลับมาตรงเนี้ย เหมือนจะเห็นผู้หญิงอีกคนนึงนี่ไง เธอยังอายุยังน้อย เนี่ยมันต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับที่นี่แน่ๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมอะเอ้ามือไปโดน <laughs> มือไปโดนแคปทันที ไปโดนเคาะข้างหลัง iPhone ไงมันก็เลยขึ้นแคปชั่นแคปหน้าจอ ทีนี้ผมสงสัยครับว่าไอไอสัญลักษณ์ข้างบนที่เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอาไว้ทำอะไรนะครับ ผมก็เลยเข้ามาเช็คที่อีเวนต์นะ มันก็จะมีให้แลกครับ เนี่ยตรงที่ ยี่สิบห้า นะเห็นไหม มันคือโทเค็นหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ เอามาสุ่มได้ด้วยนะทุกคน เขาบอกว่าการันตีได้ชุดใน เจ็ดสิบเก้า ครั้งนะครับ <laughs> ซึ่งดูดิของสุ่มเยอะมาก โอกาสจะได้ยากมากเลยของอ่ะ แล้วดูดิ ใช้ตั้ง เจ็ดสิบห้า โทเค็นนะครับ ในการแลก ซึ่งโทเค็นที่จะได้มาเนี่ยก็คือต้องไปฆ่า zombie นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ได้เป็นลูกซองมาใช้แล้ว โอเคครับ แล้วผมก็ตัดมา อีเวนท์ที่สองของพิธีกรรมเลยนะ แล้วผมก็อัดวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือวันนี้แหละนะครับ ตอนนี้ผมไปเอาชิ้นส่วนของ zombie มาได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวแลกกับผ้าพันแผลนะครับ เดี๋ยวมันจะรีอีกครั้งอีก สอง ชั่วโมงนะครับ ก็รีประมาณ สาม ชั่วโมง แล้วมันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะมีอะไรให้เราแลกบ้างนะครับ เห็นพี่ๆในกลุ่มเขาบอกว่าของดีทั้งนั้นเลยนะ โอเคครับ ทีนี้เราก็มาทำพิธีกรรมต่อนะ อ้าว อ๋อ เอาอะไรใส่ก็ได้ <laughs> ไม่ต้องใส่ทั้งสามอย่าง โอเคครับ โอเค แล้วก็จะมีคุณลุงนะครับ ก็จะทำพิธีกรรมต่อ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง เอ้ย มีหมาครับ มีหมาป่าติดโรคอยู่แถวนี้ เฮ้ย แปลกนะ พอทำพิธีกรรมปุ๊บอะ มันจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับสถานที่นี้ทุกทีเลย เหมือนพิธีกรรมนี้มันจะไม่ใช่พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า เหมือนเป็นพิธีกรรมเรียก zombie หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เริ่ม เริ่มมีความรู้สึกแปลกๆกับพิธีกรรมนี้แล้วครับ เนี่ยดูดิมีหมาป่าติดโรคแล้วโอ้โหกัดแรงมากเลย ดีนะว่าพกปืนลูกซองมาแล้วก็มีผ้าพันแผลติดมานะครับ เอ๊ะ ไอผู้ชายเสื้อเขียวกับไอ้นั่นอยู่ไหนแล้วอะเฮ้ย เดี๋ยวนะมีกวางด้วยเหรอ กวางติดโรคครับ โอ้เฮ้ย กวางติดโรคนี่เพิ่งเห็นที่นี่ครั้งแรกนะทุกคน เขาบอกว่าให้ไปคุยกับ เอ็ดดี้ใช่ไหม คุณต้องไม่เชื่อแน่สุนัขตามรอยบางอย่างได้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตามน้องหมาไป แต่เมื่อไหร่น้องหมาจะไปอ่ะ อ่ะ ไปละ โอเค ตามน้องหมาไปครับ อ๋อ นี่ไง ได้เวลาขุดแล้วครับ มาขุดก่อนเวลาไม่ได้ด้วยนะ เอ้า ได้แกลลอน เหมือนแกลลอนเปล่าด้วยนะ จริงด้วย ไม่มีน้ำมันครับ เป็นแกลลอนธรรมดา คุยกับ มาคัส แปลว่าต้องกลับไปที่พิธีกรรมอีกแล้ว เพราะว่ามาคัสก็คือคนที่สักลายใช่ไหม มีรอยสักอะ คนนี้คนนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปตามลูกศรครับ เขาบอกไปที่แคมป์ใกล้ๆนี้ ซึ่งแคมป์ใกล้ๆนี้ก็คือแคมป์นักขี่นั่นเองนะ เป็นแคมป์ที่เพิ่งเกิดขึ้นกับอีเวนต์นี้ด้วยนะ ยังไม่เคยไปแคมป์ของมอเตอร์ไซค์เลยผมอะ เฮ้ย เป็น Horror Forest ครับ ปะเฮ้ย เดี๋ยวจะมีซอมบี้ จะลูกซองไปเลยเป็นไงเล่า โอ้โห เดี๋ยวนะ มาดิมา จะลูกซองไปหน่อย มีซอมบี้มาต้อนรับเลยครับ อ้าวแล้วไอ้นักขี่เขาไม่โดนซอมบี้โจมตีบ้างเหรอ หรือว่าเราต้องไปช่วยเขา อ๋อนี่ไงนักขี่ อ้าว แต่ว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับชุมชนเลย แล้วก็เมื่อกี้เขาพูดอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมกดเข้ามาเอาของก่อน โอ้ย อ่า สุดท้ายเลยไม่รู้เลยว่าเขาพูดว่าอะไร มาเดี๋ยวเราช่วยค้นครับ แล้วเราก็เอาหมดเลย ปล่อยให้เขาค้นต่อไป เอ้ย ขี่ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ครับ เฮ้ย แต่ว่าลูกศรยังชี้อยู่นะครับ บอกว่าตรวจสอบร่องรอยนะ ตรวจสอบแล้ว แต่ไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้มีเจ้าอ้วนฉุ อืม เจอมาเชเต้หน่อยเป็นไง <laughs> ตั้งแต่มีลูกซองนี่คือยิงมัน ยิงมันมากทุกคน สุ่มเยอะๆครับหรือไม่ก็เติม <laughs> ยิงมันมากบอกตรงๆ ฉันคิดว่าเบาะแสเหล่านี้ เราต้องไปที่หน้าผาหินปูนอีกแล้วทุกคน ตรงนี้มีให้เราขุดครับ เออ ไอกระดูกนี้เอาไว้ทำอะไรอะ ใครทราบบ้างครับ ไอกระดูกเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปหน้าผาหินปูนกันครับ เพราะว่าตรงนั้นน่าจะมีอีเวนต์พิเศษเกิดขึ้นอีกแล้วนะ ยังไม่กดอัพเลเวลแล้วกันนะ <laughs> นายยังค้นของอยู่อีกเหรอ เราเอาเราเอามาหมดแล้วอ่ะ นายจะได้อะไรอ่ะ โอเค เรามาที่หน้าผาหินปูนละ โอ้โห มีฝนตกด้วยครับ แต่ว่าเราจะมาเจออะไรไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้เจอเจ้าอ้วนชูนะครับ กับตัวพ่นพิษ เดี๋ยว นี่ เอ อาร์ เจอหน้าจะก็จะกระโดดทับอย่างเดียวเลยนะ ไปตามลูกศรครับ ยังไม่แน่ใจว่ามีอะไรนะ ที่แน่ตอนนี้มี zombie แหละ แล้วฝนตกหนักมากนะครับ แต่กล่องไม่เปียกเลย โอ้ย อ่า ได้ป้ายจราจรมาเป็นอาวุธด้วย แต่ว่าเราไม่ได้พกอีเตอร์มานะ ไม่งั้นเราก็เก็บแร่เหล็กกลับบ้านได้นะ ลูกศรชี้ไปทางนี้ เอ้ย มี เอ้า ไอ้สองคนนี้นี่ อ๋อ เขาตามหมามาครับ มา บันทึกบอกว่า คนจากกลุ่มของพวกแก แอบเทน้ำมันลงไปในไฟที่ตาเฒ่าโอติสซื่อบื้อนั้นจุด จะได้ล่อสัตว์ติดเชื้อมา จากนั้น เมื่อฉันยึดอำนาจได้ ฉันจะแบ่งอาณาเขตของชุมชนให้พวกแกส่วนหนึ่ง จริงอย่างที่ผมคิดจริงด้วยว่าพิธีกรรมเนี่ย มันเป็นพิธีกรรมแปลกๆนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อะ แต่มันเป็นพิธีกรรมเรียก zombie หรือเรียกสัตว์ติดเชื้อเข้ามาในชุมชนนะครับ แล้วดู quest นะ ชื่อ quest ถัดไปครับ วิญญาณอาจไม่ผิดเสมอไป ดูดิ ทำให้เราอยากให้ถึงอีเวนต์นั้นไวๆนะครับ แต่ตอนเนี้ยมันล็อกอยู่ คงต้องรออีกประมาณหนึ่งวันกว่าๆ ถึงจะสามารถเล่นอีเวนต์ถัดไปได้นะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ปริศนาที่เราต้องแก้ไขในเกมนะ ยิ่งเล่นยิ่งสนุกนะครับ เกมนี้ก็ใครที่ดูอยู่ก็โหลดมาเล่นได้นะครับ เกมชื่อ Last Day on Earth Survival นะครับ ความจำก็ไม่ได้กินความจำมากนะสำหรับเกมนี้นะครับ Android ก็เล่นได้ ลื่นๆอยู่นะ ส่วนผมเล่นบน iPhone นี่ลื่นอยู่แล้วครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดติดตามกันนะ